วันนี้เราได้ไข่เค็มมาทุกคนเราก็จะไปต้มยำไข่เค็มกัน ไข่เค็มไชยา นี่เลย ไข่เค็มไชยาเขาก็จะเป็นแบบนี้เด้อ ใส่โคลน นี่เป็นแบบนี้เราก็ไปล้างดินออก ดินสอพองที่เขาหมักไว้ให้เป็นไข่เค็ม แล้วก็ไปต้มกันจ้า ไปล้างแล้วไปต้มกัน ต้มเสร็จแล้วจ้า เราก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เราก็มาทำการล้างเสร็จเรียบร้อย ต้มเรียบร้อยแล้วก็มาผ่า ไข่เค็มไชยาทำได้หลายเมนู ไม่ว่าจะเป็นทอดเป็นแบบไข่ดาว หรือจะทำแบบไข่เจียว ไข่เค็มก็ยังได้ค่ะทุกคน แต่วันนี้เราก็มาทำแบบน้ำราดแบบน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะทุกคนนี่เลย เป็นไข่เค็มไชยา หาซื้อได้ที่อำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ เป็นไข่เค็มเลื่องชื่อของอำเภอไชยาค่ะทุกคนนี่เลย สุราษฎร์เขาก็จะมีของเลื่องชื่อหลากหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเงาะอำเภอนาสาร หรือว่าไข่เค็มไชยา หรือว่าหอยอำเภอกาญจนดิษฐ์ นี่เรามาทำยำไข่เค็มกันจ้ะทุกคนนี่เลย อร่อย ไม่เค็มจนเกินไป แล้วก็รสชาติกำลังพอดีจ้า อร่อยอร่อยกันค่ะทุกคน ไข่เค็มไชยา เครื่องปรุงของเราก็จะมีพริก หัวหอม มะนาว แล้วก็น้ำปลาใส่นิดหน่อย เพราะว่าไข่เค็มเขามีความนัวอยู่แล้ว แล้วก็บีบน้ำมะนาวลง คนให้เข้ากัน ที่สำคัญอย่าลืมผงนัวนะคะ ใส่แล้วก็จะมีความอร่อยคลุกคลิกค่ะทุกคนนี่เลย ทำกินกันได้ง่ายๆ สไตล์คนอีสานค่ะพี่น้อง นี่เฮาก็ได้ไข่เค็มมา เฮาก็มาทำการยำไข่เค็มด้วยหัวหอม พริกซอย น้ำมะนาว ที่สำคัญอย่าลืมผงนัวด้วยนะคะ ก็จะได้ความนัวจ้า นี่เลยจ้า ทำกินง่ายๆ สไตล์คนอีสานค่ะพี่น้อง ยำไข่เค็มค่ะ เครื่องปรุงง่ายๆ เฮ็ดกินง่ายๆ สไตล์ของเฮาเอง นี่เลยจ้า เฮาไปกินกันเลย